ขอให้เลขขันน้ำมนต์ในมื้อนี้ ก็ขอให้ปู่เมตตา เพราะว่าสิสามตัวก็ดีสองตัวก็ดี ก็ขอให้เลขรางวัลที่หนึ่ง ขอให้ได้ให้ดี ขอให้มีโชคมีชัยเด้อปู่เด้อ ลูกมามื้อนี้ลูกมาขอเลขมงคลเด้อปู่ เพราะว่าหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยก็ดี สองตัวก็ดี ก็ขอให้มาในครั้งนี้ มาสองตัวก็ดีเด้อปู่เด้อ สามตัวก็ดี แล้วแต่ปู่สิเมตตา
เตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ร้อยทรัพย์นำโชค ร้อยโชค ร้อยทรัพย์ เงินไหลกอง ทองไหลมา สาธุ
สวัสดีครับ FC แฟนคลับร้อยทรัพย์นำโชค เลขเด็ดนำโชค มื้อนี้แอดมินมาที่ศาลพญานาคนักรบปู่องค์ดำ แสนสิริจันทานาคราช ทราบข่าวว่าท่านอาจารย์จเด็จเมืองสุรินทร์เพิ่นสิมีวิธีขอโชคงวดประจำวันที่ 1 กรกฎาคม 2567 หากท่านผู้ชมเข้ามาแล้ว FC เข้ามาแล้ว ขอคนละไลค์คนละแชร์นะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินร้อยทรัพย์ในการทำงานต่อไป และอย่าลืมกดกระดิ่งเมื่อมีคลิปวิดีโอใหม่มันสิได้แจ้งเตือน มาฮอดมาถึงศาลพญานาคนักรบปู่องค์ดำแล้ว กะบ่เว้าหลายยายห่าง ไปพบกับอาจารย์จเด็จกับพิธีขอโชค เพื่อนำเลขเด็ดไปเสี่ยงโชคเสี่ยงทาย เข้าไปเลยครับ
ของรัฐบาล เพราะว่าเลขสามตัวก็ดี สองตัวก็ดี ก็ขอให้ปู่องค์ดำแสนสิริจันทานาคราช เปิดดวงชะตา เปิดบุญบารมี เปิดดวงชะตาเศรษฐี เปิดความมั่งมีให้พี่ให้น้อง ให้ลูกให้หลาน ผู้ที่มาในมื้อนี้ หรือว่าผู้อยู่ไกลอยู่ไกลก็ดี ลูกหลานมาได้ปู่มื้อนี้เด้อ มาเพิงมาพา ก็ขอให้ปู่จงโปรดจงผาย อย่าให้คายอย่าให้เสื่อม ขอให้ได้ให้ดี ขอให้ปู่องค์ดำแสนสิริจันทานาคราช เปิดดวงเปิดบุญบารมี เปิดดวงชะตาเศรษฐี ขอให้ความมั่งมีผาสุกในสถานที่ตรงนี้ ขอให้เป็นสิ่งเจริญก้าวหน้า ขอให้นำพาโชคลาภวาสนา วันที่ 1 กรกฎาคม 2567 ก็ขอให้มาในขันน้ำมนต์ของลูกเด้อปู่เด้อ บ่ว่าสามตัวก็ดี สองตัวก็ดี ในงวดนี้ก็ขอให้ปู่จงเมตตา ขอให้โปรดให้ผาย อย่าให้คายอย่าให้เสื่อม อย่าให้จืดให้จาง <coughs> ก็ขอให้ท่านจงเมตตา ขอให้เทพาอารักษ์คุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เทพเทวา16ชั้นฟ้า15ชั้นดิน คุณแม่นางธรณีผู้ศักดิ์สิทธิ์ผู้ดูแลรับสมรักษา คุณหวานคุณยาเจ้าของพระคาถาก็ดี คุณเวทคุณมนต์ คุณเหล็กคุณยันก็ดี คุณปริสีขีไฟก็ดี ขอให้ภูมิที่ภูมิทาง อยู่ในสถานที่นี้ก็ดี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ขอให้มาอำนวยพรชัย ขอให้มาซอยลูกซอยหลานซอยพี่ซอยน้อง เด้อสาธุสาธุเด้อปู่เด้อลูกหลานมาเมื่อเด้อปู่มาเพิ่งมาผ้า
สาธุสาธุ
มาขอเปิดโชคเปิดดวงเปิดบารมี
สาธุ
ขอให้ปู่ให้ย่าขอให้ตาให้ยายขอให้เจ้าพ่อเจ้าแม่คุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่ ขอให้ปู่องค์ดำแสนสิริจันทรานาคราช ก็ขอให้ท่านจงเมตตาเมตตา ลูกเด้อสาธุสาธุเด้อปู่เด้อ
สาธุ สาธุ สาธุ
FC พิมพ์คำว่าสาธุในเด้อ
ลูกหลานมาเมื่อนี้ลูกหลานมาเพิ่งมาผ้าเด้อปู่เด้อ ลูกหลานมาขอโชคขอลาภมาขอเลขมงคล มาขอทำขันน้ำมนต์ <coughs> ในครั้งนี้ ก็ขอให้ดวงดีมีชัย ก็ขอให้ปู่จงโปรดจงผายใหญ่ค่ายใหญ่เสื่อม เพื่อพี่เพื่อน้องเพื่อประโยชน์และความสุข ขอให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ขอให้เลขขันน้ำมนต์ในมื้อนี้ ก็ขอให้ปู่เมตตา เพราะว่าสิ3ตัวก็ดี2ตัวก็ดี ก็ขอให้ลอตเตอรี่รางวัลที่1ขอให้ได้ให้ดี ขอให้มีโชคมีชัยเด้อปู่เด้อ ลูกมามื้อนี้ลูกมาขอเลขมงคลเด้อปู่ เพราะว่าหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยก็ดี2ตัวก็ดี ก็ขอให้มาในครั้งนี้มา2ตัวก็ดีเด้อปู่เด้อ3ตัวก็ดีแล้วแต่ปู่สิเมตตา ใหญ่ค่ายใหญ่เสื่อมใหญ่จืดใหญ่จาง ขอให้ปู่เมตตา <coughs> ในครั้งนี้ ลูกมาเมื่อนี้ลูกมาขอโชคเด้อปู่เด้อขอลาภ ขอเลข
ถ้าได้เอา
<coughs> งวดประจำวันที่1กรกฎาคม 2567 <coughs> คันถือ ลูกสิให้ เนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
ลูกก็บ่มีหยังหลายดอกปู่เอ้ยลูกก็ถือว่าลูกมาเยี่ยมยามถามข่าวงวดนี้เนาะปู่เนาะ ก็ <coughs> เป็นงวดแรกก็แล้วกันเนาะปู่เนาะที่ลูกได้มา ลูกสิ <coughs> คันถือลูกสิให้ เราให้ไก่โตเด้อปู่เด้อ พวงมาลัยเก้าพวง
ครับ
ผลไม้เก้าอย่าง พร้อมน้ำส้มน้ำหวาน พร้อมอาหารของข้าว พร้อม <coughs> หมากผู้และบุหรี่ พร้อมผ้าเจ็ดสี เอเลยล่ะปู่เด้อปู่เด้อเพราะว่า
ดันให้กดไลค์ให้ถึง100หน่อยเด้อคลิปจะได้ เข้าถึงท่านผู้ชมท่านอื่นด้วยเนาะ
ตอนนี้ เทน้ำเพื่อจะทำ
เหลืออยู่25ไลค์ขอหน่อย
น้ำตาเทียน เทน้ำลงกับขัน เพื่อ
ต้องเบาคือคนที่สำคัญต้องกดติดตามนะ
ทำพิธี
เอ๊ะแกสงวนลิขสิทธิ์ไหม
ขอโชคด้วยน้ำตาเทียน ที่
แต่เราเบิ่งอยู่นี่เราสิสงวนลิขสิทธิ์
น้ำลงขัน
โอ้ได้81ไลค์แล้วโอ้
เดี๋ยวเนาะ
ครับคนสาครเนาะ
อาจารย์จะเด็ด
อินศรีเมือง
ท่านอาจารย์กำลังลง
FC ใหม่ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวสีเด้อนะครับ
อักขระ ที่ เทียนเพื่อจะทำพิธีขอ ตัวเลข
เป็นความเชื่อส่วนบุคคล FC นะครับ
เพื่อให้ FC นำไปเสี่ยงโชคเสี่ยงทายเนาะ
คุณสาครเข้ามาใหม่คนเข้ามาใหม่เหมือนคนนวรัตน์เรา
สาธุสาธุ สาธุด้วยกันเนาะ
มาดู ใหม่เลยตรงนี้นี่ ถูกเลขเป็นครั้งแรกเลย
เทียนสีขาวนะครับเทียน
อาจารย์กำลังปลุกเสกเทียนเนาะ
ที่จะปล่อยให้ตัวเลขออกมาสองตัวสามตัวก็จะเป่านะครับ
เพื่อจะ ทำเป็นตัวเลข ฝาก FC
เป่านะครับ แล้วก็
คุณ
สาธุ
ธนกร
เป็นศาสตร์เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับให้ดู
รอเนาะนะครับก็
อาจารย์ระยะนะครับแบบนี้นะครับ
โคฮูดูโอ โอ้เสียดายครับแกก็บ่นในไลน์กลุ่ม
สาฝากกดแชร์กดไลค์
นะครับว่าโอ้เสียดายไม่ได้มา
พิมพ์คำว่าสาธุ FC พิมพ์คำว่าสาธุหน่อยครับ
วันนี้เนาะ
พิมพ์คำว่าสาธุพิมพ์คำว่าหน่อยนะครับสาธุ
ขับรถพา ทีมงานไปกรุงเทพเนาะ
สาธุสาธุ
พาเลาะตัวเป็น
พิมพ์คำว่าสาธุนะครับ
เดินทางปลอดภัยเด้อ คู่ขาโอ้ย
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเอ็มลานะครับวันนี้ทำมาไลฟ์สดนะครับ
ถูกใจตัวเองเนาะ บ่แม่นเงินผมได้ซื้อ เงินท่านนะ
ตอนนี้อาจารย์เจเด็ด
ก่อนที่จะล้วงออกจากกระเป๋าก็ที่
จะเอาเหรียญ โบราณ
ว่า
ลงที่ขันน้ำมนต์เพื่อ
แต่เมื่อคืนนี้มีคนบอกให้ผมซื้อ60บน
จะ ทำเป็น ตัวเลขเนาะ
6006บน
จากขันไม่มีอะไร
ถ้าไม่ถูกมาเอาเงินคืนเลยครับ
ท่านจะเอา เหรียญเก่าโบราณ
นะครับมั่นใจด้วยนะ
เพื่อใส่
60 06 บนนะครับ
ไว้ในขัน
ถ้าไม่ถูกเดี๋ยวจะส่งเงินคืนเลย ก็ตาหลาย ก็ไม่มีใครรู้เนาะท่านผู้ชมเนาะนะครับ ก็แล้วแต่บุญแล้วแต่วาสนาของแต่ละบุคคล
เด็กกำลังอธิษฐานเหรียญนะครับเหรียญจุดเทียนเก่า
นะครับแต่
เก่าเกินนะครับ
ณบริเวณแห่ง
สาธุสาธุสาธุ
ปู่ดำ นะครับก็มีหลายคน
หยอดเหรียญลงไปแล้วเนาะ
นะครับ มีโชคเป็นครั้ง
ใส่เหรียญไปแล้ว
อาจารย์จะ เริ่มพิธี
น้ำหอมปูเด้อน้ำหอม
บอกกล่าว
แล้วก็น้ำหอมเด้อปูเด้อน้ำหอมเด้อจ้ะ
รดน้ำมนต์กับ ปู่องค์ดำ
น้ำหอมปูใส่น้ำหอมในน้ำมันด้วยครับ
แล้วจะจุดเทียนเพื่อให้เป็นตัวเลข
เลขออกมาจะได้หอมๆด้วยนะครับ
ตอนนี้อาจารย์จุดเทียนแล้ว
ปู ลูกสิขอ เลขของรางวัลที่หนึ่งเด้อปูเด้อ งวดประจำวันที่1 กรกฎาคม 2567ของรางวัลที่หนึ่งลูกสิขอหลักหน่วยเด้อปูเด้อ
หลักหน่วยก่อนเนาะ
หลักหน่วยมาก่อนหลักหน่วยก่อนครับ
ลูกสิขอหลักหน่วยเด้อปูเด้อ
หลักหน่วยก่อนครับ
เก็บไหมหน่อยท่าน
เสียผม ลืมติดตามช่องขุมทรัพย์พญานาคนี่ด้วย
เด้อ
มันคือดังวะ ตั้งค่าใหม่
สวัสดีคุณธนกรเนาะโอ้เลขมาเร็วนะครับ หลักหน่วยเนาะนะครับท่านผู้ชม
เลข
หลักหน่วยสามตัวบ่
มา เลขมา
รางวัลที่หนึ่งเนาะหลักหน่วยเข้ามาแล้ว
ท่านผู้ชมจะเป็นเลขตัวไหนนะครับพิมพ์เข้ามาเลยนะครับ
ถ้าเลขตัวไหนพิมพ์มาก่อนได้ FC พิมพ์ทวงลงหน้าก่อนจะเลขตัวไหนมา
วันนี้มาหลายช่องครับจอบว่าวเลยพี่น้อง เราแง่บ่ได้จอบว่าว
ช่องจอมก็มานะ ช่องจอม
โอ้คืองามแท้
โอ้เลขสวยนะครับท่านผู้ชมงามงามงาม
แล้วนะครับท่านผู้ชม
FC เห็นเป็นเลขใดเนาะ
นะครับ
งามบันนี้เดี๋ยวสิให้แม่ไปขอโอ้แม่ไปอยู่เว้ย เดี๋ยวที่พ่อ สังเกตนะครับท่านผู้ชมเนาะอาจารย์จะไม่ใช้มือจับเขียนเนาะ ที่มาดุแท้
มาแล้วตัวแรก
ได้แล้วครับท่านผู้ชมตัวแรกหลักหน่วยนะครับท่านผู้ชม สามตัว
ครับผม
เลขสามตัวหลักหน่วยเนาะ
นะครับ
ตัวแรกหลักหน่วย
โอ้
ท่าน
ชุดเที่ยวบ่ได้ใส่ผ้านี่บ่อาจารย์มันจังสิบ่ขัง
ใส่ผ้า
เดี๋ยวให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ใส่ผ้าแดงพร้อมเด้อท่านผู้ชมเลย
มาเลยพี่เห็นไหมครับเห็นไหมครับ
เห็นไหมเนาะเห็นไหมเนาะ
เห็นไหมครับถ้าเห็นพิมพ์มาหน่อยนะครับว่าเลขอะไรนะครับ
เห็นเป็นเลขหยัง
สวยมากเลยครับ
ใช่หรอแอดประทันเห็นเลย
อืม
หลักหน่วยนะครับ
หลักหน่วยมาแล้วนะครับเห็นไหมครับ
หลักหน่วยมาแล้ว
ถึกใจบ่เนาะผู้ขาก็อยู่ไกล
โอ้ครับเลขตัวหลักหน่วยมาแล้วนะครับเมื่อกี้นี้เห็นใครเห็นพิมพ์มา
ต่อไปเป็นหลักสิบเด้อ นะครับ
สวนคุณพี่สวนสวัสดีครับผม
ต่อไปเป็นหลักสิบ
ขาด
สามตัวหลักสิบเนาะ
เป็นหลักสิบ
ถ้าเพิ่นมานี่ FC สิหนวกหูเด้
หลักสิบมาแล้วครับ
เราบอกลูกกว่าหมู่ไหม
เฮ้ย
หลักสิบสามตัวเนาะ หลักสิบสาม
ครับผมคุณนกรคุณพรทิพาเนาะ
ใครเข้ามาแล้วอยู่
หลักร้อยครับอาจารย์นะ
จนจบไลฟ์เด้อได้ตัวเลขมาแล้ว
ตัวเลขอย่างอีกเนาะมันคือเก่า
เข้ามานะครับเลขได้ตัวหนึ่งแล้ว
ได้ตัวหนึ่งแล้วเป็นหลักหน่วย
หลักหน่วยมาแล้วนะครับเมื่อกี้นี้เดี๋ยว
เดี๋ยวก็เป็นหลักสิบเนาะ
หลักสิบกำลังมาแล้ว
หมวด ขอดเขามาหากันเนี่ย เป็นตัวไหนเนาะ
ที่เป็นตัวไหนเนาะแต่คล้ายตัวเดิมมากเลย
แล้วนะครับท่านผู้ชม
มันเป็นเลขอย่างไร
เลขยังไงนะครับ
หลักสิบ
คือมีหัวอยู่ครับตรงกลาง
พิมพ์
หลักสิบ
เป็น
หลักสิบมาแล้วเนาะ
หลักสิบ
นะครับ พิจารณาเอาเด้อนะครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านที่อยู่ทางบ้านนะครับ พิจารณาเอาเด้อนะครับ
พิจารณาซ่อมเบิ่งเด้อท่านเด้อ
เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ
ต่อเป็นหลักร้อยเนาะ
ไปเป็นหลักร้อย
ร้อยนะครับ
หนึ่งไทยวสันต์คุณนวรัตน์หลักร้อยหลักร้อยมาแล้ว
เป็นเลขอะไรอีกเร็วมากเลขมาเร็วมากเลยครับ สวัสดีจ้าสวัสดี
ขอบพระคุณ
สุวรรณาเลขตัวไหนเนาะ ชมอยู่
นี่ไงเป็นเลขอย่างนั้นเนี่ย
เดี๋ยวเรารุ่นมาเร็วมากเลย
ตอนนี้ก็เร็ว
คุณนวรัตน์บอกว่า61เอาแล้วแต่เห็นได้ เป็นอันนี้
FC เห็นเป็นหยังก็
สองดูครั้งหนึ่ง
พิมพ์มาบอกก็ได้เด้อ
พิมพ์มาเลขอะไรเนาะ
ม้วน
คุณสุวรรณาเลขอะไรเอ่ยพิมพ์ให้หน่อยจ้าเลขอะไรเอ่ย
เอาตรงๆเด้อปูเอาตรงๆเด้องวดนี้
ก่อนที่พานะครับ สวัสดี
ที่ศักดิ์เลขอะไรเอ่ยครับผม
หลักร้อยนี่เป็นตัวไหนเนาะ
คุณเอ็นเอ็นนะครับเลขอะไรเอ่ยนะครับสักครู่พิมพ์ให้หน่อยนะครับเห็นเลขอะไรเอ่ย
รอไป
หลักร้อยนะครับหลักร้อยหลัก
หลักร้อยสามหลักร้อย
หลักร้อยมาแล้วนะครับ
หลักร้อยนะครับ
หลักร้อยมาแล้ว
หลักร้อยมา
เป็นตัวไหนล่ะ
นะครับ
เอาหักเบิดหรอวะเอาแตกแล้วครับ
แตกในงวดเนี้ย
เอาบ่
ก็
เอาบ่
คล้ายๆเป็นยอดมะพร้าวอาจจะเป็นเลข7บอนะครับที่อาจารย์เคยบอกไว้นะครับ
ค่อย
เก้า
พิมพ์มาเลยเป็นอะไร
ขอสองตัว
พอสองตัวล่าง
906
สองตัวล่าง
สองตัวเนาะ
ใครเห็นเลขอะไรพิมพ์ไว้ก่อนแบ่งปันกันนะครับ
ครับท่านผู้ชมเบิ่งเอาเองเลยรออาจารย์สรุปอีกเทื่อหนึ่งเนาะนะครับเอา
ตัวหลักหน่วย
สองตัวนะครับมาแล้วครับสองตัว
สองตัวหลักหน่วยเด้อ
เร็วมาก
หมุนโค้งคือเก่าแต่ละ
เร็วมากเลยสิเร็วมากเลย
เห็นเป็นตัวไหนที่แดงๆเห็นเป็นตัวไหนเนาะ FC
พิมพ์มาเลยตัวไหนนะครับตัวไหนเอ่ย
แม่นบ่คุณนวรัตน์ถ้าเป็นไดทั้ง60 61เลขเป็นหมักแห้งเลยนี่
906นะ
ก็ยังม้วนอยู่เหมือนเดิม
เห็นว่ามัน906มากเลยสี่เลขมาสกุลสามตัวเดี๋ยวเราลุ้นการสูตรครั้ง
เอามือทำมันยังทำไม่เป็นเลยนะ
ทำมือทำทำไม่ได้เลย
ท่านทำทำไม
เพียงมาแล้วครับ
ได้แล้วได้แล้ว
มาแล้วหลักหน่วยสองตัว
สองตัว
ไปซื้อโทรศัพท์
ก็จะคล้ายๆกันอีกแล้วเนี่ย
คล้ายๆกันอีกครับ
คล้ายๆกันอีกแล้วนะครับเลขทำไม
โอ้โหสองตัวงวดประจำวันที่
สองตัว
1กรกฎาคม
หลักหน่วยเนาะสองตัวหลักหน่วยได้แล้ว
เหลือหลักสิบ
ครบแล้วจะส่งให้ดูด้วย FC นะครับที่พูดไปแล้วแชร์ให้หน่อย50กว่าท่านแชร์เลยครับฟ้าแชร์คนละแชร์นะครับ
ไข่ต้มจาก16
หลักร้อยสองตัวนะครับ
หลักร้อยชอบ6 กับ 9 คุณพร
ตัว
คิดไว้เนาะ
มาอีกแล้วนะครับมาอีกแล้ว จะคล้ายๆกันนะนี่น่าจะเป็น
ตัวนี้แปลกกว่าเขา
อ้าวแปลกกว่าเขาบ่
ยาวๆเป็นส้ม
ถ้าแดงเบิ่งได้เลย เอาแล้วเฮ้ยมาแล้ว
หลักสิบสองตัวได้แล้ว
เป็นตัวได้
อาจารย์น่าจะได้ยินเสียงกระซิบบอกให้พอหรือเปล่า
รอ
ไอ้นี้ก็ไม่ทราบได้เนาะ
อืม
นะครับเอาเป็นตัวไหนเนาะมันบังอยู่
ปกตินี่บ่ได้ง่าย
น่าจะเหมือนสองเลยนะครับเนี่ย
นะครับจะได้เลขมาแต่ละตัว
สองนะ
เอานี่ โอ้ย
เลขสวยจริงๆนะเนี่ย
แต่ FC เห็นเป็นตัวใดเนาะนี่ไปเบิ่งเบิ่งคักๆเบิ่งชัด
ต้องพูดว่าสองเหรอ
ถ้าคุณว่าสองเนี่ย เดี๋ยวรออาจารย์จะ
คำทำนายของแอดประวัตินะครับ
ๆนี่คือน้ำตาเทียน
16 26 29แม่นบ่ง่ายโอ้ยง่ายท่านบอกโอ้โหอีหลีอีหลีหลาเอ้ย
อาจารย์จะ
อีหลีว่าซั่นนะ
เดี๋ยวให้อาจารย์สรุปตัวเลขนะ
เดี๋ยวให้อาจารย์จะเด็ดสรุปให้นะครับรอสักพักหนึ่งครับแหมตอนนี้นะครับ
มา ขอโชคขอลาภจากปู่ขอแนวทางเพื่อว่า ให้พี่ให้น้องหรือว่า ผู้ใดที่ เห็น เลขขันน้ำมนต์ของอาจารย์ อาจารย์ก็มาขอ อาจารย์ก็บ่ฮู้ว่าอาจารย์สิได้เลขตัวใด ตั้งแต่อาจารย์นั่งรถไปมานี่บ่ฮู้ว่าสิได้หนึ่งได้สองได้สามได้หยังก็ตามอาจารย์ก็บ่ฮู้เราก็ว่าสิได้มาทำพิธีขอเนาะ แล้วแต่คนสิให้แล้วแต่คนสิเมตตา อาจารย์ก็ได้มาแบบนี้อาจารย์ก็ เชื่อมั่นในแบบนี้ เพราะว่าอาจารย์ก็เลยบอกว่า คันพี่น้องมึงแล้วคันพี่น้องก็ คิดพิจารณาเอาเด้อ
พิจารณามันก็อาจารย์มาเด้อ
ลองมึงลองมองเอา อัน สิ่งใดที่บ่ถูกตาต้องใจก็ผ่านไปก็ได้ อาจารย์ก็ มาขอเป็นแนวทางเนาะพี่น้องเนาะอาจารย์ก็บ่ฮู้ว่าเลขสิออกตัวใด เพราะว่าอาจารย์ก็มาขอเพื่อว่าอยากได้โชคได้ลาภ แล้วแต่คนสิให้แล้วแต่คนสิโปรดสิผายให้พี่น้องมี สติคือว่ามีความพิจารณาในการมึง เพราะว่ากระไดอาจารย์ให้เป็นเพียงแนวทางเนาะพี่น้องเนาะ มักชอบก็จังมุมมองเอาอาจารย์ก็ถือว่าเป็น มุมมองเนาะ การเป็นแนวทางเพื่อว่าไปหาลอตเตอรี่ของรัฐบาลไทยเด้อไปหามึงลอตเตอรี่เอาชอบก็ พิจารณา คันบ่ชอบก็ ผ่านก็ได้บ่เป็นหยัง อยากผู้มักผู้ชอบ อาจารย์ก็ยังเป็นคนผู้น้อยอยู่อาจารย์ก็เลยบอกไว้ว่าอาจารย์เป็นเพียงแนวทาง แต่สำหรับ อาจารย์ที่มาในมือนี้ อาจารย์ก็ เชื่อมั่นอยู่ในขันน้ำมนต์ของอาจารย์อาจารย์ได้แบบนี้อาจารย์ก็ต้องคิดว่าเลขอาจารย์ก็ต้อง ให้พี่ให้น้องจังที่เห็นนี่ล่ะอาจารย์ก็บ่ฮู้ว่าสิแปรเปลี่ยนแนวใดอาจารย์ก็เลยว่าเดี๋ยวอาจารย์นั่นก็อาจารย์จะได้เขียนให้ มึงเนาะแล้วแต่ผู้มักผู้ใดเห็นเป็นตัวอื่นก็แล้วแต่คิดชอบเด้อ
แต่พิจารณาเอาเนาะ
เพราะว่าก็ได้คิดช่วยกัน
ไปดวงมัน
ครับผมเพราะว่ามันแล้วแต่บุญวาสนาเนาะเพราะว่าอาจารย์ก็เลยบอกว่า
เลขออกตัวเก่าหัวเขาหนึ่งเจ็ดเดียว29 29
เดี๋ยวอาจารย์จะสรุปเด้อ
6 6 ใช่
เม็ดเดียว2926เลข9กับเลข6มันเลขเดียวกันอยู่แล้วเนาะ
อันเดียวกันยังไง900กับ600
บอก
บอกไปเรื่อยๆระวัง900 600จะเอาตัวไหนว่าเลขเดียวกัน
นี่ก็เลยเป็น ยางแตกเลยสามตัว9
6 3ตัวนะครับ906นะครับ
906
ชัดเจนนะครับท่านผู้ชม
เป็นหนึ่งไทยกันหนึ่งไทยหนึ่งอาราบิก
ดูที่นอนสตีเป็นตัวใดนะครับ
สองจริงๆเนาะสอง ย้าย
นี่คือคนเพิ่นมาเสือไล่นี่
เม็ดเดียว906 สามตัว906เม็ดเดียว2926มีกันด้วยเด้อเป็นตัวกันตัวรองเนาะ
ดูดีๆนะแอดประวัติไปไหน
เงียบใช่ไหม
ไม่คอมเมนต์มาแอดประวัติไปไหนอ่ะ บอกโอ้พ่อบ่ได้ยินเสียงมาเห็นอย่างกลับเลย
เด็กตัวกันกันเบิ้ล
กันเบิ้ล
กันเบิ้ล
ก็
นี่เนาะ
ได้กันทุกท่านเนาะเป็นเลขอาจารย์จเด็จเมืองสุรินทร์นะครับท่านผู้ชมก็
แคปเลยนะครับเดี๋ยวให้อาจารย์
3ตัว906นะครับเม็ดเดียว
นะครับ
เม็ดเดียวคือเขียน2บางคนก็สิคอมเมนต์มาเลย
อาจารย์ลงยันตัวเด็ดๆให้แล้วเนาะตัวเด็ดๆเลขก็ไม่หลายเด็กกับบ่หลายตัวบ่หลายชุดมันก็มี906 3ตัวมีเม็ดเดียว29กับ26เป็นแนวทางให้ไปพิจารณาเบื้องมากระตามบ่มากระพาน
อยู่ซื้อแต่เบิ่นได้จ้า ยายเพิ่นจับไว้อยู่
เดี๋ยวนี้อาจารย์สิ ขอเล่านิดนึงเนาะ
จ้ะ
รู้สึกว่าอาจารย์เพื่อนอาจารย์ฝันอันนี้เราความฝันเนี่ยฟังเด้อพี่น้องเด้อ จังไดก็ เป็นแค่ความฝัน อาจารย์ฝันเมื่อคืนฝันว่ามีคนเอาเห็ดมาให้สองดอก เห็ดปวก ดอกใหญ่สองดอกเลย
พวกไง
แม่นสองดอกเอามาให้อาจารย์เอาเห็ดมาให้งามๆเลยวางสิ เอามาให้อาจารย์ว่างวดนี้อาจารย์กลัวญาติเลขมันเบิ่นเนาะ เพราะว่าอาจารย์เรียนเลขมันเบิ่นนะ แต่ว่านี่ในความมา อาจารย์ คิดพิจารณามึงแล้วอาจารย์ก็เลยว่าเลขงวดนี้มันสิเบิ่นโอ้อาจารย์ก็เลยว่าเนาะ แต่คันเบิ่นก็บ่เกิน99และ66ดอก
วันนี้เอาจากนี่หรอกเนาะ
แม่นถ้าหลุดตัวใดตัวหนึ่งมันก็สิฟงมานี่แหละ ถ้าหลุดออกจากตัวใดตัวหนึ่งมันก็สิฟงมาในหมู่นี้แหละฟงมาเท่านี้แหละ มาคู่นี้มาคู่นี้ นี่แหละคู่เพิ่นให้แบบกันๆเนาะอาจารย์มึงไป อาจารย์ก็เลยบอกว่า แต่ว่า แม่นสองตัวแม่นสิดังมาแต่ไสก็ช่าง เลขมันบ่เกินกันดอกคู่เลขคู่เทพเพิ่นให้หรือว่าผีเพิ่นให้เลขบ่หนีกันดอก เลขนะอาจารย์ก็เลยบอก มันเป็นไปได้นะ อาจารย์ก็เลยบอกว่า นี่นะอาจารย์ก็ให้เป็นแค่เพียงแนวทางนะแม่เด้อ คอยไปคิดพิจารณาเอาแต่ว่าเลข อาจารย์ก็เลยบอกไว้ว่า เป็น ที่ดังมาแต่ทางใดเพิ่นก็ว่าเลขของเพิ่นสิออก เฮาก็คิดว่าปู่เพิ่นให้เฮาก็คิดว่าปู่เพิ่นก็ต้องให้ออก อาจารย์ก็มั่นใจว่าเลขที่ว่า เฮาขอเฮาได้แบบนี้เฮาก็เอาจังซี่ล่ะพี่น้องเนาะเพราะว่าเพิ่นให้แบบนี้อาจารย์ก็ต้องเชื่อมั่นในแบบนี้ ทางอื่นเขาก็ว่าเลขเขาเขาก็อยากถือคือกันเฮาก็อยากถือคือกันแม่นบ่พี่น้อง แม่นแม่นซั่นอาจารย์ก็เลยว่าจังไดก็ต้องออกบ่ออกเบิ้ลก็สิออกนี่แหละออก เขาเอามาปอด
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยง100%เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม